สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันพุธกลางสัปดาห์ที่ 2 มีนาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอล 2 รายการนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงนะครับปลอดภัยครบครันตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนนะครับรับประกันว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999 เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่แรกนะครับไปกันที่ฟุตบอล FA ครับอังกฤษรอบ 5 นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมคู่นี้เป็นบอลถูกคู่นะครับโดยเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีพอฟัดพอเหวี่ยงกันครับนักบุญของเทรนเนอร์ราฟฮาเซนฮึตเทิลครับผลงานช่วงหลังเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งนะครับนอกจากแนวรุกกับแดนกลางที่ลงตัวการเข้าทำหลากหลายนะครับจุดแข็งที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือเกมรับที่มีความเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับคู่เซนเตอร์อย่างยานเบเดเล็กจับคู่กับโมฮัมเหม็ดซาเลซูครับตรงนี้ครับช่วยให้เกมรับแล้วก็ทุกตำแหน่งของทีมเนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้นวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับมีเสียงเชียร์คอยหนุนเจอกับทางคุณฮอสเวสต์แฮมซึ่งเป็นบอลที่ดูแล้วเขี้ยวแล้วก็นักเตะดีมากกว่านะครับแต่ผมมองนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยคุณคอนเป็นทีมที่ไม่แกร่งเหมือนเดิมนะครับนักเตะแนวรุกอย่างจารอดโบเวนซาอิดเบนรามามิคาอิลอันโตนิโอต่างฟอร์มตกลงไปนะครับแล้วก็เกมนอกรังเนี่ยพวกเขายังไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสภาพร่างกายอ่อนล้านะครับอ่อนล้ากว่านะครับหลังจากที่พักน้อยกว่าถึง 48 ชั่วโมงตัวนี้ครับเชื่อว่าเรื่องของความสดความฟิตเนี่ยบดกันไปมาแล้วนักบุญเนี่ยสามารถยืนระยะได้ดีมากกว่านะครับวันนี้ครับนักบุญเล่นต่อหน้ากองเชียร์ครับแล้วก็กำแพงเนี่ยเปิดมาให้เป็นต่อที่ราคาเสมอนะครับดูแล้วไม่เสียเปรียบครับเชื่อว่าอย่างน้อยครับจะไม่แพ้และมีโอกาสกินเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้ถือห่างเชียร์เซาท์แฮมป์ตันนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเซนต์จอห์นสโตนเปิดบ้านพบกับเรนเจอร์นะครับเกตบอลชื่อชั้นและอันดับของทางเซนต์จอห์นสโตนเป็นรองเยอะนะครับแต่ชั่วโมงนี้เรนเจอร์ครับของกุนซือโจวานนี่ฟานบองฮอสก็เป็นบอลที่ฝากผีฝากไข้ลำบากนะครับที่สำคัญครับพวกเขาเนี่ยยามเป็นบอลต่อแพงๆครับลองสังเกตครับคือจะมีปัญหาในการเจาะเข้าทำอยู่เสมอนะครับวันนี้ครับมาเยือนทางเจ้าบ้านนะครับซึ่งเป็นบอลที่ในรังเนี่ยช่วงหลังเริ่มมีการกระเตื้องมากขึ้นนะครับแล้วก็เกมแบบนี้ผมมองครับว่าพวกเขาเนี่ยเล่นเกมรัดกุมเต็มส่วนครับตรงนี้ครับทำให้แนวรุกของเรนเจอร์เนี่ยที่ช่วงหลังนักเตะอย่างโจอาริโบไรอันเคนอันเฟโดโมเรรอสกันอาเกนกามาล่านะครับต่างฟอร์มตัวลงไปดูแล้วหาช่องเจาะง่ายๆแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างเปราะด้วยกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ เรนเจอร์นะครับบุกมาเป็นต่อที่ 1.5 นะครับแม้จะดูเหนือกว่าเยอะนะครับแต่เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายมองว่าเซนต์จอห์นสโตนครับในบ้านเนี่ยพอมีมุมสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยครับจะไม่แพ้ขาดคารังแน่เชียร์บอลลองเชียร์ทางเซนต์จอห์นสโตนนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพุธนะครับเชียร์เซาท์แฮมป์ตันและเชียร์เซนต์จอห์นสโตนนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ